ยะโทสวจนังชนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตัน
สวัสดีนะคะ มาอยู่กับเรานะคะในช่องแม่กำไร Family นะคะ อ่าวันนี้เราก็ มาร่วมนะคะบุญร้อยวันนะคะของ
ทสาภวตุเตจยมังครานิสัจจังวิหายมติสัจกวาทะเก
น้องฟิล์มนะคะ วันนี้ก็น้องสานะคะ น้องสุพรรษามาร่วมด้วยนะคะวันนี้
วาทาพิโรปิตมนังอติอันตโพตังปัญญาปฏิปจลิโตจิตวามุนินโทตัน
นะ
ชสาภวตุเตจยมังครานินันโทปนันนบุจคังเวพุทังมเหติงปุตนะเทระภุจเกนะธรรมาปยันโตอิโทปเทสวิธินาจิตวามุนินตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานิ
นะ พรรษานะคะไปไหว้พี่ฟิล์มนะคะ
หาเทติภุจเกนะทุทัต
นี่นะก็ มี
วิโสติจุติเมธิปกาพิธานัญญานาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันทสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิโพธชยมังคลาอาตคาทายโยวา
พ่อเสกนะคะมาด้วยนะคะ
ทินาทิเนสรเตมตันทิตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสถาโสติ
ก็บรรยากาศในงานนะคะนี่
ภวันตุเต
ทางด้านนู้นก็จะเป็นบ้านของนางฟ้านะคะ
อายุอาสบายซอเจนยชนังเจนมี
ก็ จะมีช้างนะคะสามพ่อแม่ลูกด้วยนะคะ
โยมเตรียมเรียบชันจังหันมาเลย
อยู่ที่บ้านนางฟ้านะคะ
ตัดเลย เอาบาทออกขยับ บาทม้วนผ้าตาลุกพระจันทร์ช่วยกันเร็วเอาผ้าขาวได้ได้เอาไว้ก่อนเอาผ้าขาวออก เออผ้าผ้านะ เอาผ้าออก โลโลโลปัดโอย ในโม
<laughs>
ไม่มันอันนี้หรือเปล่า โลให้ตัวเวียเฮิงนะ
ช่องแม่กำไรค่ะ
เวียเวียเฮิงนะเวียเฮิง ไป
วันนี้ก็
มันโอ้ยเจเอาอันนี้
นี่นะพี่มงคลนะคะ
นี่ตกให้กร้อยให้กร้อย
เอ่อมากับน้องสานะคะ พี่มงคล
อันนี้ของหลวงตาตอนไหน ไม่เมาไม่เมา มานี่
นี่นะคะ โอ้วันนี้น้องสุพรรษามาในชุดสวยเลยนะคะนี่
ไม่เวียหึมเลยนะ
ชุดนี้ตัดมาเพื่องานนี้เลยนะคะนี่
เออไม่เวียหึมฮะนอนเอาเวียหึมเลย
นี่นิ่งมากนะคะสุพรรษา นี่ค่ะ ดูดูเอากอดกันหน่อย ทำหน้าทำตา นี่ค่ะ เอ้ยไปแล้วไปแล้วจะไปหาพี่คนนะคะนี่ <chuckles>
เขาใส่มาเป็นชุดรูปละ
ไปหาพี่มงคลนะคะ
ปลารูปละตัว ผู้ใดบ่สันหัวกระจงหางไว้เด้อ
<chuckles>
ไพสันหางกระจงหัวไว้
นี่ค่ะสาวน้อย
เอาใส่ต่อหน้าพระเลยชุดหนึ่งชุดหนึ่ง
มาในชุดสวยนะคะมา งานนะคะของพี่ฟิล์มนะคะนี่งานครบร้อยวันนะคะ
พอมาพอมา
โหนิ่งนะคะนี่ นิ่งนิ่ง <chuckles>
ทางนี้มันแคบ ทางนี้มันแคบ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในงานนะคะ
โอเคโอเค
นี่นะคะ ของนะคะที่ ซื้อมาเตรียม อ่า เตรียมถวายนะคะ
ไตรพอเตไตร
อุทิศให้กับน้องฟิล์มนะคะ
เออ
นี่นะคะก็จะเป็นบ้านของเขา
ปีตนับตูเด้อไตร
เนี่ยนะคะ
บำพอตยงสระตมาสัตบาน
ยืน
<laughs> ไตรเจริญนะสระตมา <laughs> เออ
นี่นะคะเป็นบรรยากาศนะคะนี่ นี่ก็จะเป็นญาติๆนะคะแล้วก็จะมีอ่า เอฟ ซี นะคะมาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะ
มีเมียนบายเดเอาโยมจะได้บายชนังกับบ้าน บายปีจาน
โอ้ดูอยู่โยก
อนุเจงบาทนายโยมอ้อยโลวะเจงบาท
ดาบเด้งเด้งนะนี่
โอ้
ก้นเด้ง
บัตรเมานะ อ๋อ
ดูไปแย่งไปแย่งต้นสับปะรดเขาแล้ว
เออไม่ ตรงนี้จัดจัดจัดเลยตรงนี้จัดเลยบันตรามก็ เวียเวียสะดวกนู่นหรอไปลุชั้นสันได้ อ่าอ่าหมอจะยกหมอจอ
อันนี้ก็ อ่าถวายนะคะ
อันนี้นี่นี่ไข่มุกมาออง
ภัตตาหารนะคะเสร็จแล้วก็
นี่มาอองหมอยกหมอยกปรับเอง เลยถุงยางชีพยกมา
จะให้ พระนะคะได้
อันนี้มนต์ฉันข้าวเลยครับนิมนต์ฉันข้าวเลย
ฉัน ให้ฉันนะคะตอนนี้
นิมนต์ฉันเลยครับ
มาดูสา นี่เรามาดูสากัน
โยมก็แบ่งกันกินข้าวเลยให้พรเสร็จแล้วกินข้าวได้แล้ว
นี่นะคะ
เหลือแต่สวดมาติกาบางสกุลให้น้องฟิล์มทีหลัง
อ่าต่อไปก็จะเป็นพิธี
กินข้าวก่อนตอนเนี้ย เรื่องกินเรื่องเล็กไม่ได้กินเรื่องใหญ่
นะคะบังสุกุลนะคะต่อไป
แบ่งให้พี่น้องกินเลยโยมไป
นี่นะคะ สุพรรษา
เออเอาถุงยังชีพมาห้ารูป มาเอาแก่เสียม ไว้เลยถุงยางชีพปัวเจ้าอ่ะเทวดา
โอ้โฮ โยกได้ทุกที่นะคะ สุพรรษา
โอ้ยเจ้าอ้างเลยอ่ะย่อมอยู่เลย
กินด้วย แบ่งหนูด้วยว่ะ โอ้โฮ ขอกินแล้ว แบ่งหน่อย
อ่าของอบตผู้ใหญ่ยืนคนแรก
กิน เดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้ใหญ่ยืนคนแรก
นั่น ตกแล้ว
โอ้มือมือเดินมือเดิน
เออขอกินแล้ว อืม
พุ่นนะเวตะ
อร่อยไหม
หก
อร่อยไหมเนี่ย โอ้ติดใจแล้วนะคะนู่น
กีออยโลตาโลเอารับซื้อสนกีกันเยอะต่อทุกอยนะ
โอ้โฮ โอ๊ย ๆ เทใส่ด้วย <laughs>
ต่อหามานี่ ยืนสองที่สาม
ดูนะดู แย่งกันกินแล้วนะคะ
มานี่
ระหว่างควาญกับช้างนะคะตอนนี้
ขยับมานี่
<chuckles>
ยืนต่อมานี่โอ้เป็นแต่คงสำคัญสำคัญพอไอ้กันทอง
ไม่พอๆ <chuckles>
โอ้ นี่ผมมามาทางนี้
พาราไปเอาให้สาหน่อยเร็ว เร็วในถังนั่นเร็ว
นี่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 
เอาให้สาอันหนึ่งเด้อ
องค์ที่นี่นี่ตอนนี้ตอนนี้สองคนนี่สองรูปนี่
สองอันก็ได้ <chuckles>
แล้วก็ข้างหลังรูปหนึ่ง
นี่นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งน้องตังไปเอาอยู
หนักอยู่ ไปข้างหลังรูปหนึ่งพี่แจ็คกับหลวงพี่แจ็คไอ้ตะนบมานี่
่
ตะมี
รอแป๊บหนึ่งน้องตังไปเอาให้อยู่
กรอยอองกรอยพดนะอองกรอยพดรูปรูปหลังสุดนะพระที่อยู่ในวัดเรานะ
โอ้โฮ ชุดก็ปลิวนะคะเพราะว่าลมแรงดูถ้าโยก <chuckles>
นี่ตอนนี้ตอนนี้
นี่นะคะ
นี่หลวงตานี่
สุพรรษาเก่งมากเลยนะคะวันนี้
โอ้ไอ้ท่า
เออ
เอาถ่ายรูปให้เขาหน่อยเรียกเขาจะส่งอบตนั่งลงวะเกี่ยววันนี้เนาะ ไม่เคยจะเธอเคยพยายจะเธอเลย
นี่นะคะ
กิน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อันนี้นกพยายจะทุ่ง พยายจะทุ่ง
<chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวหลวงตาเขายังไม่ถ่ายรูปครับ
ดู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 สา สารีบเลย แสดงว่าติดใจแล้วนะคะนี่ ลอยแก้วนะคะ ของพี่เปิ้ลดู ดู
เร็วๆหน่อย
แย่งกันแล้ว
ฝน
<chuckles>
อ่ะไม่มีครับไม่มีไม่มี เออ
ป้อนกันก่อนแล้ว
ฝนใครจะถ่ายรูปให้เขานี่
<chuckles> โอ้ ดูนะ
ฝนวางก่อนฝน
ชุดปลิว
เอาด้านตราสัญลักษณ์เลยออก
นี่นะ
ผู้ใหญ่ไม่หาคนเตรียมไว้เนาะ
โอ้โฮ มายืนตด <chuckles> นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น รูปนะคะ นี่ โอ้ ยิ้มสวยเชียวนะคะ น้องฟิล์ม <chuckles>
เดี๋ยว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 นางฝนกำลังมา ฉันอะไรเนาะก็รอรับก่อนแป๊บหนึ่งเนี่ย
นี่นะ <chuckles>
มัวแต่ฉันก็สะอะเนาะวะเนาะ
นี่นะคะ
อ่ะพระอาจารย์รับเฉยๆแตะแตะจับจับเฉยๆเออเอาพอเอาพอพอแค่นั้นแหละพอ
น่ารัก ขอกิน เอาป้อนหน่อย ป้อนหนูหน่อยค่ะ อา
พอพอแค่นั้นแหละ
โอ้ ย
พอพอแล้ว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 เอาออกเลย
อ้อนกันแล้ว อ้อนกันแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเออแค่นั้นแหละนบพอแล้ว
อ้อนสวยๆ อ้อนสวยๆเร็วๆ
เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ดู
พอพอ
<chuckles>
พอแต่ห้ามมันสิตกใส่กับเข่าพระไหม พูดเอาไปใส่กุฏินี่แหละหลังกุฏิหลังนี่แหละ
ดู ไปไม่ได้แล้ว หิว โอ้โห
เอาไว้กุฏิเลย
อร่อยอร่อยเอาเอาพ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหน
เดี๋ยว เดี๋ยว
พ่ออยู่ไหน
เอาไว้น้ำกันนั่นแหละเดี๋ยวพระจะแบกเอา
<laughs> ทั้งห่วงกินทั้งห่วงคุณพ่อนะคะตอนนี้
โอ้เมื่ออาทิตย์นมกี่การสนำทุกวันครั้ง
โน่นะคะไปหาคุณพ่อแล้ว นี่ ดูดูดูไปดูช้างของพี่ฟิล์มด้วยนะคะดู ดูนะคะ โน่นนะคะ เช็คนะคะดูว่าสวยไหมนะคะยังแข็งแรงอยู่ไหมนะคะโน่น ขอหน่อยค่ะ เอาเอาเอาพอไปแล้วเอา ไปอ้อมอ้อมอ้อมเอาอ้อม <laughs> มันหาไปทางด้านนู้นนะคะ ตอนนี้ก็บังสกุลเสร็จแล้วนะคะ นะคะสุพรรณษาก็จะอยู่ทางด้านโน้นนะคะมา บังสกุลนะคะตอนนี้ก็ จะ ถวายนะคะ น้องตังก็มาด้วยนะคะวันนี้น้องตัง
ขอเชิญพระแม่ เอฟ ซี ทั้งหลายเข้ามา ถวายจตุปัจจัยนะครับ
อันนี้ก็จะถวายนะคะของอุทิศนะคะแด่ น้องฟิล์มนะคะ <laughs>
พร้อมแล้วตั้งนะโมพร้อมกันสามครั้งจะได้กล่าวคำถวายจตุปัจจัย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่าฮะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุทินัง วัตเมธานัง อาสวะขยวหัง นิพพานะ ปัจจโยโหตุ เมอนาคเตกาเล อิมานิ มะยังพันเต จตุปัจจยาธนานิสปริวรานิ ภิกขุสังคัสสะ โอโนชยามะ สาธิโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จตุปัจจยาธนานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานัง ทีคารตัง
นะคะหนูสุพรรณษาโยกใหญ่เลยนะคะอยู่ทางด้านโน้น
ตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจัย สวดมาติกาบังสกุล พร้อมทั้งสิ่งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ จตุปัจจัย สวดมาติกาบังสกุล พร้อมทั้งสิ่งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย มีนสนิชาดา สาลางาม ที่ทำการล่วงลับไปแล้ว ขอให้มารับ เอาส่วนบุญส่วนกุศล ที่พ่อแม่พี่น้อง ลูกหลานญาติมิตร ตั้งจิตอุทิศให้ เมื่อรับแล้ว หากท่านได้รับทุกข์
บรรยากาศนะคะในการ ถวายนะคะ
ขอให้พ้นจากทุกข์
เป็นการบังสุกุลนะคะ
หากท่านได้รับสุข
ถวายสิ่งของนะคะให้กับนางฟ้านะคะ
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สิ้นกาลนานเทิน สาธุ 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 อนุโมทามิ
จ้าสวยนะคะสุพรรณษา นะคะดีใจนะคะที่ได้มาร่วมงานร้อยวันพี่ฟิล์มนะคะ โยกใหญ่เลย
เจ้าไม่ได้ค่อยวะ เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยเป็นจะได้ จับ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  จับท้ายเออ ไม่ไม่จับมือ ฮะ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  เขาพวกเขา
สาธุสาธุสาธุ
ให้สุพรรษานะคะร่วมถวายด้วยนะคะ
อย่าไปว่าดี ดักไม่
อาโยมเตรียมกรวดน้ำเด้อนั่งลงสุภาษานั่งลงลูกนั่งลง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  นั่งลงลูกนั่งลงเออคนเก่งคนเก่งคนดีคนดีนั่งลงสวยสวย สวยอายมกรวดน้ำนะอุทิศบุญกุศลให้กับน้องฟิล์มอีกครั้งหนึ่งเนาะ นี่โยมไปไหน กรวดน้ำให้น้องฟิล์มตรงนี้แหละลงดินเลยลูก กดลงดินเลย อันนี้มนต์เข้าหลวงพ่อ
โอ้ นี่ก็เป็นการเสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูดูสาเข้าไปอยู่ในซุ้ม นี่นะสา นี่นะซุ้มประตูทางเข้านะ
แต่งตั้งนี่ดีมากครับผมวันนี้
อ่ะ ทีมมงคลก็จะอยู่ทางด้านนอกนะคะนี่
ดีครับวันนี้ครับผม
พิธีเลย
น้องฟิล์ม
นี่นะคะ
ผมก็เสร็จล่วงไปด้วยดีนะครับ เก็บภาพครับผม เอฟ ซี ก็มาเก็บภาพกับน้องสุพรรณสารครับ
นี่นะคะ ค่ะก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ให้เราในช่องแม่กำไร Family ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ
ยอดครับผมหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันคะแนนนะครับ
นี่นะคะ
ไปวัด ป่าหนองพะโยงครับผม สร้าง สร้างประตู
กล้องไปมาเข้า